ไหนอะตัง
ไหนอะตัง
ตังโต๊ะอ่าเป็นสำเนียงแบบนี้นะโอเคจะจำไว้
ตังโต๊ะ ตังโต๊ะ
จ้าเป็นตังโต๊ะนะ เวลามาแพร่จะได้พูดถูก ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับอะไรนะจ๊ะ เป็นแฟน ดูในสมัยแรกเลยนะ จนปัจจุบันนี้อ่า แม่แฟนคลับนะ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณที่ติดตามนะฮะ อ่าจับมือครับได้เลย ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับนะฮะ คุณแม่หนูขออนุญาตคุณแม่กลับกล้องหน่อยนะฮะ กลับ อ่ากลับกล้องเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไม่ว่ากันเอาใหม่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 ได้ไม่ว่ากันเดี๋ยวกลับไปแล้วมันจะไม่เห็นหน้าใครเลย นะ เอาใหม่ นี่เห็นละ เอาใหม่ อ่ากดถ่ายด้วยกดถ่ายเลย กดถ่ายก่อนคุณแม่อ่าโอเค เห็นแล้วนะคุณแม่นะอ่าไม่สูญไม่สูญเปล่าแล้ววันนี้มาโอเค แล้วเมื่อกี้มันจะสูญเปล่านะไม่เห็นใครเลย ขอบคุณครับ ใช่ครั้งก่อนน้ำท่วมไงเห็นแต่แว่นน่ะเวทีครับ เห็นแค่แค่แว่น ขอบคุณครับอ่ะมา อะไรนะ เดี๋ยวเดินมาคุยด้วยจบเพลงนี้ก่อนแล้วหนึ่งนะ
บางกะปิจะขึ้นมาไลฟ์แล้วนะคะ
มองหน้าเธอแล้วมันสนุกไม่เคยเจอสุขในหัวใจชอบแต่งตัวเสื้อผ้าใหม่ๆแบรนด์เนมก็ใส่ให้เขาตามทำทุกอย่างให้เธอได้ยิ้มแปลงทุกอย่างให้เป็นคู่จิ้นเล่นกันจนชินกันเลยมีคนนินทา มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาแต่เราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธข้างกายไม่ว่ามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตาให้แต่วันไหนหัวใจยังไงก็เธอคนเดียว ที่อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะ
รู้งานว่ะเดินมาถ่ายรูป
คนด
รู้งานดูทำท่า
ี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจหายเลยโอ้มันเต้นด้วยเต้นด้วย
ถ่ายรูปกับทีมบางกะปินะคะ
ให้ยกมันให้ใครถูกสะกดมนต์พระเตมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
อย่าเพิ่งไปให้เขาทิ้งมาลัยไว้สักพักก่อน
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกทั้งใจหายเลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลัดใจให้เธอเป็นคนของใจ
แม่ปองจิตสามร้อยค่ะขอบคุณนะคะค่ะ
เธอจะรับได้หรือเปล่าขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เต้นด้วยนะเต้นด้วยเต้นด้วยนะ นั่นแหละ เดี๋ยวเรามาคุยกันเรื่องท่าเต้น มันก็เลยเป็นข่าวจนคนเขาให้ฉายาไอเราก็มีหน้าตาเป็นดังอาวุธแทนกายเวลามองสาวๆคนไหนเขาก็หันมาสบตา
ทีมบางกะปินะคะขึ้นมาลัยแล้วนะคะ ขอบคุณแม่แม่ทีมบางกะปิด้วยนะจ๊ะ
หัวใจยังให้แค่เธอคนเดียว
ใช่ยุงหรือแมลง อ้าวหกหมดเลย
อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกันจะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะคนด
มาข้างหลังก็ได้แม่ เดี๋ยวล้มเดี๋ยวล้มแม่แม่มาข้างหลังก็ได้เนี่ยมาข้างหลัง
ี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกที่ใจให้เลยโอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนต์ตรา
ไหนแม่อังอ่ะ สวัสดีค่ะ
เจมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกที่ใจให้เลย
แม่มายืนตรงนี้ป้านกยืนนั่นแม่มายืนตรงนี้
โอ้แม่คุณเลยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใจให้เธอเป็นคนของใจ
โอ้ยดูตลอดเลย
เธอจะรับไหวหรือเปล่า ขอบคุณครับ จ้ะ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อยากจะให้เธอหลงให้เธอหลงเพียงแค่ฉันจะได้ปฏิสัมพันธ์เป็นคู่กันสักทีมาเป็นนางเอกของฉันข้ามราตรีไปด้วยกัน
มาลัยออนไลน์นะคะกับหัวใจนะคะเตรียมขึ้นให้แล้วนะคะ
จะแกล้งแต่เธอทุกวันนะเธอนะ คนดี ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกที่ใจให้เลย คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครถูกสะกดมนต์ตรา
นี่แม่ลินอยู่นี่นี่แม่ลินเนี่ย
เจมาโดนใจแล้วเธอจะรับได้ไหม
เต้นไม่ถูกจังหวะอยู่นี่
ถ้าเธอมาเป็นแม่ยกที่ยกที่ใจให้เลยโอ้แม่คุณเอ๋ยไม่เคยยกมันให้ใครเป็นลิขิตจากฟ้าเทวดาพลักใสให้เธอเป็นคนของใจ
เธอจะรับไหวหรือเปล่า
เธอจะรับไหวหรือเปล่า ขอบคุณครับ